สวัสดีจ้า บ้านพยุงวงศ์โดยประดมค่ะ วันนี้ประดมจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปเที่ยวชมทางเข้าวัดป่าไทรงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ทางเขาเป็นอุโมงค์ต้นไม้ค่ะ สวยงาม ต้นไม้นี่ปลูกได้ประมาณ15 ปีกว่าๆแล้วค่ะพี่น้อง มีความสวยงามข้างๆนี่สิเต็มไปด้วยทุ่งนา ต้นเขากำลังเขียวงามค่ะพี่น้องจ้าสวยงามอีหลี ค่ะ นักท่องเที่ยวผู้ใดมามิแต่ลงจอดถ่ายรูปกันทั้งนั้น ระยะทางประมาณกิโลกว่าๆค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีบ้านพยุงวงศ์พามาชมค่ะ พาพี่น้องมาชมอุโมงค์ต้นไม้ นี่ค่ะงามหลายคณะประดมก็เลยลงถ่ายรูปไว้เลยค่ะ ถ่ายรูปเป็นวัยรุ่นไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ขับรถต่อไปอีกค่ะ สิเข้าไปในวัดนี่ค่ะ ข้างๆจะเป็นทุ่งนาเขากำลังขึ้นงาม ให้ชมทุ่งนาด้วยจ้ะค่ะ ขึ้นรถเดินทางล่องเขาไปในวัดสิพาพี่น้องไปชมในวัดเบิงนี่ค่ะ ระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรกว่าๆค่ะสองข้างทางเป็นทุ่งนาต้นเขากำลังงามค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นต้นเดือนพฤษภาคม 2565 ค่ะมีนักท่องเที่ยวจะจอดลงถ่ายรูปกันสงสัยจะเข้าไปในวัดบ่ได้ล่ะค่ะพี่น้องมองไปคือจังเห็นประตูปิด เนื่องจากสถานการณ์สภาวะโรคระบาด วัดปิดค่ะพี่น้อง วัดปิด
บ่ให้นักท่องเที่ยวเขาชมค่ะ ปิดประตูเลย
เข้าไม่ได้จ้ะพี่น้องเข้าบ่ได้ ปิดในช่วงสถานการณ์โรคระบาดจ้ะ วัดป่าไทรงาม ติดประกาศเลยค่ะพี่น้องห้ามนักท่องเที่ยวเข้า ประดมก็จะ ถอยหลังรถกลับคืนค่ะพี่น้องนี่ เต็มไปด้วยธงหน้าเขียวขจีสวยงาม พาพี่น้อง ขี่รถกลับขับออกไปทางเก่าค่ะพี่น้อง ขับออกไปทางเก่าชมความงามจ้า พาพี่น้องชมความงามของอุโมงค์ต้นไม้อีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อุโมงค์ต้นไม้ทางเข้าวัดป่าไทรงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ไปแวะ ชมได้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังใจที่ให้บ้านพยุงวงศ์โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะพี่น้อง พบกันใหม่ค่ะ โชคดีมีชัยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ